สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึงสิบเกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างและก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Dekaron G เกมยุคเก่าระดับตำนานครับที่หวนกลับคืนมาให้รำลึกกันอีกครั้งหนึ่งเกมนี้เขาจะมาในแนวแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะที่ใส่ระบบของ Pay to Earn เข้ามาด้วยครับจัดเต็มด้วยภาษาไทยนะแถมขนระบบการเล่นตามแบบฉบับของ เอ็ม เอ็ม โอ กันมาครบถ้วนเลยทั้งระบบ พี วี พี พี วี อี หรือจะเป็นสงคราม Guild War ครับแลกเปลี่ยนซื้อขายไอเทมกันได้พวกนี้ก็ไม่ขาดตกบกพร่องนะทางด้านของงานภาพเนี่ยฉากบรรยากาศต่างๆก็ได้ feel คล้ายๆกับ Dekaron เหมือนกันครับตัวละครจะมีให้เลือกสี่สายนะไม่สามารถปรับแต่งหน้าตาได้ครับและยังมีการใส่ระบบของแปลงร่างเป็นตัวละครอื่นใส่เข้ามาด้วยครับส่วนเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเขาก็แต่งมาให้จัดเต็มเอาเรื่องอยู่เหมือนกันใครที่อยากจะลองภาคใหม่แบบนี้ครับตามไปจัดไปลองกันดูได้แล้วครับ เกมต่อไป Luna Mobile The Moon Country เกมมือถือเก็บเลเวลครับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ลิขสิทธิ์แท้จาก Luna Online นั่นเองครับไม่รู้ว่าภาคเก่าสมัยก่อนเป็นเกมออนไลน์ใน พี ซี เนี่ยใครเกิดทันกันบ้างไหมนะตอนนี้ครับตัวเกมเขาเนี่ยทำเป็นเวอร์ชันมือถือแล้วทำให้การเล่นง่ายยิ่งขึ้นเรื่องของกราฟิกเนี่ยมีการพัฒนาให้ดูดียิ่งกว่าเดิมครับเพิ่มเติมคือมีความสดใสและก็น่ารักเล่นกันได้ทุกที่ทุกเวลาแต่โดยรวมแล้วยังคงความคลาสสิกครับและยังมีกลิ่นอายของลูน่าค่อนข้างสูงทั้งตัวละครแผนที่ monster อะไรพวกนี้ครับแถมยังถอดแบบออกมากันเป๊ะๆเลยอีกด้วยใครที่คิดถึงลูน่าออนไลน์ครับเล่นแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้ต้องหายคิดถึงกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับระบบการเล่นส่วนใหญ่เนี่ยเน้นไปที่ auto ตามยุคสมัยนั่นแหละครับเล่นง่ายไม่เมื่อยมือดีและอีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้มีเสียงภาคไทยและก็ภาษาไทยกันเต็มรูปแบบถือว่างานดีครับแล้วก็เหมาะมากๆน่าโดนมากๆอีกเกมหนึ่งครับ มากันที่เกม Marvel Snap เกมการ์ด ซี ซี จี ครับจากจักรวาลของ Marvel ครับที่ได้อดีตผู้พัฒนาของ Hearthstone นะเข้ามาร่วมพัฒนาในเกมนี้ด้วยซึ่งระบบของเกมเขาเนี่ยจะเน้น gameplay ไปที่ความรวดเร็วในการเล่นครับแต่ละแมตช์นั้นมีระยะเวลาที่สั้นครับมาพร้อมกับการควบคุมโซนควบคุม deck ที่ไม่เหมือนใครภายในหก turn ก็สามารถจบแมตช์หนึ่งกันได้แล้ว จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ขนตัวละครจากฝั่งของจักรวาลมาเวลครับมาให้แฟนๆได้ฟินไปตามๆกัน ใครที่ชอบมาเวลอยู่แล้วเนี่ยเกมนี้น่าจะถูกใจกันอยู่ไม่น้อยละครับ งานภาพอะไรพวกนี้ครับกราฟงกราฟิก support การเล่นได้อรรถรสกันแบบสุดๆ และก็มีภาษาไทยด้วยเช่นเคย ถือว่าเป็นหนึ่งเกมดีมีคุณภาพในปีนี้ครับที่แฟนๆเกมการ์ดเนี่ยไม่ควรพลาดกันเลยครับ มาดูกันต่อกับเกม The Horror มือปราบผี เกมเก็บเวล เอ็ม โอ อาร์ พี จี ตัวใหม่ล่าสุดครับที่ตัวเกมนี้ค่อนข้างแปลกแหวกแนวไม่ซ้ำใครจริงๆ ที่ได้เบลล่าลานีครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ภายในเกมนั้นจัดเต็มภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบแน่นอนครับและจะมาสไตล์หลอนๆ horror horror ครับแต่ว่าตัวเกมนี้เขาจะใช้ผีไทยนะมาใส่ไว้ภายในเกมเต็มไปหมดครับรวมไปถึงธีมบรรยากาศต่างๆภายในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นธีมไทยๆทั้งหมดเลยด้วยซึ่งก็สร้างความแตกต่างจากเกมมือถือในท้องตลาดอย่างยิ่งครับซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหมอผีครับออกล่าด้วยคาถาคมต่างๆพายงพยันมีดหมอควายธนูอะไรพวกนี้นะมากันเต็มบรรยากาศต่างๆเนี่ยเขาก็ใส่ความเป็นไทยมาเยอะจริงๆครับมีสามล้อมีเกวียนมีควายให้ขี่กันด้วยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาฮาหรือเปล่านะหากใครอยากจะลองอะไรแปลกๆครับตามไปดูเกมนี้กันได้ครับเผื่อจะชอบกันดูนะ มาต่อกันที่เกม Echocalypse เกมมือถือ Turn Based อาร์ พี จี ครับกราฟิกอนิเมะญี่ปุ่นที่มาพร้อมกับภาษาไทยกันเต็มรูปแบบแน่นอนว่าเกม Turn Based สไตล์นี้จะมีภาพกราฟิกที่สวยงามมองและสบายตางานดีมากๆครับถ้าหากว่าคุณนั้นชื่นชอบอนิเมะส่วนจุดเด่นของเขาเนี่ยคงหนีไม่พ้นตัวละครสาวๆเนี่ยนะครับที่ขนกันมาทั้งทรงโตทรงเล็กกว่า หนึ่งร้อย รูปแบบให้เลือกใช้งานกันจัดเต็มทั้งเนื้อเรื่องระบบการเล่นที่ครบครันครับให้เล่นแบบวางแผนเชิงกลยุทธ์บวกกับการเน้นปั้นตัวละครครับลูกเล่นอื่นๆอย่างการจีบสาวแต่งบ้านตัวเกมนี้ก็ใส่มาเหมือนกันนะใครที่ชอบเกมมือถือสไตล์ turn-based ครับอยากลองอะไรใหม่ๆจัดเกมนี้ได้ไม่ผิดหวังครับ ต่อกันด้วยเกม Night Call Kingdom เกมมือถือ Strategy อาร์ พี จี ครับหนึ่งในซีรีส์ของ Night Call ที่จะมาในแนวแบบวางแผนวางกลยุทธ์บนสนามประลองหกเหลี่ยมสำหรับเกมนี้กราฟิกเนี่ยเป็นแบบอนิเมะน่ารักเลยโมเดลตัวละครเนี่ยมาแบบ ทรี ดี เต็มรูปแบบส่วนการเล่นเนี่ยเป็นการบริหารจัดการทีมส่งทหารและฮีโร่ออกไปต่อสู้ครับซึ่งการเล่นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเป็น turn ๆไปครับโดยการจัดทีมเนี่ยต้องคำนึงถึงการแพ้ทางของพวกเหล่าฮีโร่พวกนี้ด้วยนะซึ่งฮีโร่แต่ละตัวนั้นก็ขนมาจากซีรีส์ของ Night Call กันแบบ full team ได้กลิ่นอายและก็บรรยากาศจากต้นฉบับและความสนุกกันมาแบบจัดเต็มนอกจากนี้ยังมีระบบอื่นๆนะครับให้เล่นเพลินๆเช่นการ พี วี พี แบบ Tower Defense หรือจะเป็นการสร้างมงสร้างเมืองเขาก็ใส่กันมาเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ชอบเกมแนวคิดวางแผนบวกกับการเล่นแบบ Turn-based ครับตัวเกมนี้ภาพสวยงานดีและก็แนะนำให้ลองกันดูเลยครับ เกมถัดมา Hungry Heart Dinner Neo เกมบริหารร้านข้าวของคุณยายครับที่จะมาสไตล์ของความคลาสสิกบรรยากาศนั้นโคตรจะอบอุ่นครับโดยตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนวแบบจำลองสถานการณ์นั่นเองนะครับส่วนการเล่นเนี่ยเราต้องช่วยเหลือคุณยายในการเสิร์ฟอาหารต่างๆครับแล้วก็รวมไปถึงการคิดค้นเมนูใหม่ๆเพิ่มมาในร้านของเรานั่นเองเกมนี้มีมาแล้วสองภาคครับส่วนภาคใหม่เนี่ยจะเพิ่มเรื่องราวที่น่าประทับใจของลูกค้าใหม่ๆให้ติดตามกันอีกเช่นเคยใครที่ชอบเกมมือถือสไตล์แบบจำลองสถานการณ์ต่างๆหรือภาพละมุนละมุนเนี่ยเล่นง่ายๆสบายๆไม่เครียดมากตัวเกมนี้ถือว่าแนะนำมากๆครับ ถัดมาเป็นเกม Future Football Manager ถ้าใครที่ชื่นชอบเกมฟุตบอลครับหรืออยากได้เกมแนวบริหารจัดการทีมแล้วแล้วก็ตัวเกมนี้บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดสำหรับ Future Football Manager นั้นครับจัดเต็มทางด้านของงานภาพกราฟิกรวมไปถึงการดีไซน์ต่างๆทำออกมาได้ใช้ได้เหมือนกันรวมไปถึงระบบนักเตะการซื้อขายการซื้อตัวอะไรพวกนี้ครับได้ลิขสิทธิ์แท้ที่มีสโมสรดังมากมายเลยนะแถมภายในเกมนี้ยังใช้เทคโนโลยี Unreal Engine มาด้วยครับทำให้ได้ภาพนั้นดูดีมีมิติและก็มีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิมถ้าใครที่ชอบเกมบริหารจัดการทีมฟุตบอลแบบสไตล์ Manager แล้วก็ตัวเกมนี้ถือว่าแนะนำกันอีกเกมหนึ่งครับ เกมต่อไป Memento Mori เกมมือถือ Idle อาร์ พี จี ครับที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่เอาเข้าจริงนั้นแฝงด้วยอะไรที่น่าสนใจเอาไว้เพียบเริ่มตั้งแต่งานภาพกราฟิกครับที่จะมาแบบสไตล์ art สุดๆเกมนี้ลายเส้นคือแจ่มแมวมากๆถ้าใครชอบเกมมือถือสไตล์ภาพวาดอนิเมะแล้วก็ตัวเกมนี้ถูกใจแน่นอนแถมดนตรีประกอบเนี่ยยังการันตีได้เลยว่าเพราะเล่นเพลินฟังเพลินต้องเกมนี้จริงๆส่วนการเล่นเนี่ยเป็นแบบ idle นะครับมีการอัพนู่นอัพนี่ฟาร์มทรัพยากร auto กีวงกีวอ arena จัดกันมาครบรวมไปถึง dungeon fight บอสกันด้วยถ้าหากว่าอยากได้เกมงานดีดนตรีเพราะแล้วก็ตัวเกมนี้ไม่ผิดหวังครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับกับเกม Hero of Fantasy เกมมือถือ อาร์ พี จี สร้างทีมฮีโร่ size mini ครับออกต่อสู้ในสไตล์ turn-based เกมนี้งานภาพเนี่ยเป็นแบบอนิเมะอีกแล้วสาวๆภายในเกมนั้นตะมูตะมิน่ารักงานดีใช้ได้เหมือนกันส่วนการเล่นเนี่ยเน้นที่การจัดทีมต่อสู้นั่นแหละครับมีการเลือกสาวๆพวกนี้เข้าทีมนะบวกกับการปั้นทีมเจ๋งๆซึ่งเสน่ห์ของเขาเนี่ยก็คือความน่ารักพวกนี้นั่นเองถือว่าเป็นเกมเล่นสนุกเล่นเพลินใช้ได้อยู่เหมือนกันครับใครว่างๆเนี่ยอยากจะได้เกมใหม่ๆเล่นชิลๆสไตล์นี้นะตัวเกมนี้ถือว่าน่าโดนกันอยู่เหมือนกันครับ ก็ครบกันไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทั้ง สิบ เกมที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดทั้งหมดเนี่ยจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับ สามารถกดดูเพิ่มเติมกันได้เลย และใครที่อยากให้ทำเกมไหนหรือกำลังมองหาเกมแนวไหนอยู่เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ เดี๋ยวว่างเนี่ยจะจัดมาให้อย่างด่วนๆครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ